จาก Bar ในตำนานแปลงโฉมกลายเป็นตลาดนัดวินเทจขนาดย่อมๆ
ที่นี่ Hippie de Bar สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนข้าวสารนะคะ การพามาทำอะไรที่นี่คืองง
ก็ตอนนี้โควิดอยู่
อืม
นั่งร้านก็ไม่ได้ร้านเหล้าก็ปิดก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีแล้วลองเลื่อนอินเทอร์เน็ตไปเบสแล้วก็ไปเจอกับ
ใช่ ใช่
Bar หนึ่งที่เขาเหมือนแบบว่าปฏิวัติตัวเองในสถานการณ์โควิดได้แบบว่าเฟี้ยวฟ้าวมากเราอยู่กันที่ร้าน Hippie de Bar
อืม
ก็ตามชื่อเลย Hippie de Bar ก็จะเป็น Bar ที่เปิดเพลงแนวแบบเพลงร็อกใช่ไหมเพลงฮิปปี้แล้วก็เพลงแบบเพลงนอกกระแสอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ครับ Hippie de Bar เนี่ยเปลี่ยนจาก Bar ที่ขายแอลกอฮอล์เนี่ยมาขายเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เปิดเป็นตลาดนัดขายของวินเทจก็เดี๋ยวจะพาเบสซี่แล้วก็เพื่อนๆเข้าไปดูใน Hippie de Bar ครับว่าเขาจัดตลาดนัดวินเทจเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอ สร้างเงื่อนไขหน่อยดีกว่าว่ากันก็จะแบบพยายามหาเสื้อผ้าที่แบบว่าเบสน่าจะใส่ได้อยากเป็นสาวฮิปปี้ไหม
อืม เอออยากลองนะอยากลองอยากลอง
อยากลองนะ ได้แต่ว่ามีเงินแค่ 2,000 บาท ก็เดี๋ยวจะดูกันว่า 2,000 บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้างแล้วเบสจะกลายเป็นสาวฮิปปี้เบอร์ไหน
โอเค ไปกันเลย
ไป ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าร้าน Hippie de Bar แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะให้เบสเนี่ยเข้าไป survey ก่อนว่าที่ร้านเนี่ยเป็นยังไงมีเสื้อผ้าประมาณไหนแล้วก็แต่ละโซนเป็นยังไงแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยกับพี่เจ้าของร้านก่อนนะฮะเขาชื่อพี่ปุ๊กแล้วเดี๋ยว
โอเค
มาเจอกันเบสว่าจะเป็นยังไง
ได้ได้ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งรอ <laughs>
ได้ Now you think you try to help, but you can't save me from myself. You can't save me from myself. ครับสวัสดีครับพี่ปุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ก็ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ปุ๊กนะฮะเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ Hippie de Bar
เจ้าของร้าน Hippie de Bar ค่ะ
พี่ปุ๊กครับเราไอ Hippie Flea Market นี่มันคืออะไรครับพี่
ก็จะเป็นธุรกิจที่เราปรับตัวในช่วงโควิดอะค่ะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดมันเป็นธุรกิจผับบาร์ร้านอาหาร
อืม
มันเป็นธุรกิจแรกที่มีผลกระทบก่อนคนอื่นเขาเลยอะ
อ่า คือโดนเล่นก่อนเลยใช่ไหมครับ
คือแบบ เขาให้ปิดเลย ก็เลย คิดว่าเราจะทำอะไรกับตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนน่ะค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเอาของที่เรามีอยู่ เอามาวางขาย ชวนเพื่อน
อืม
ชวนน้องเอามาวางขายกัน จะเป็นน้องๆสายแฟชั่นกันทั้งหมดนะคะ
อ่า
จะเป็นดีไซเนอร์บางแบรนด์เขาจะมีแบรนด์ของเขา แล้วก็จะมีน้องๆที่เป็นสไตลิสต์ที่เรารู้จักอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งอาชีพ เหล่านี้ก็มีผลกระทบเหมือนกัน โดน cancel งาน
อืม
แล้วก็ชวนเขามาออกร้านด้วยกันค่ะ
ดีมากนะเห็นแบบโปรเจกต์น่ารักมากแล้ว
ค่ะ
ในร้านนี่มันจะแบ่งเป็นโซนอะไรบ้างไหมครับว่าเป็นแบบของผู้ชายของผู้หญิงเป็นของวินเทจปีลึกเป็นของแบรนด์อะไรเงี้ยหรือว่าจะคละๆกัน
คะไปเลยค่ะ อย่างปีลึกก็มีวินเทจแท้ก็มี หรือแฟชั่นฮ่องกงเกาหลีหรือของนำเข้าอะไรตางๆ
อะฮะ อื่
มีหมดของใหม่ของวินเทจมีหมด
ม
ซึ่งเราจะขายในราคาที่ไม่แพง
ครับ
200 300 ให้คือช่วงโควิดอ่ะให้มันแบบลูกค้าก็เหมือนคืนทุนให้ลูกค้าค่ะ
อืม แต่แอบเห็นอยู่เมื่อกี้เวลามีคนจะซื้อแล้วก็ตะโกนถามพี่ปุ๊กเลยใช่ไหมครับตัวนี้กี่บาทตัวนี้กี่บาท
ใช่ ใช่เพราะว่ามันติดไม่ได้ทุกตัวมันเยอะมากเลยอ่ะพี่ก็ต้องสุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อา <chuckles> แพงสุดครับ
น้อง
ต้องตกใจเลยเปล่าครับ
ต้องไม่เก็ตแน่เลย แพงสุดในร้านของพี่อะค่ะ
ครับ คือ
พาไปดูไหม
ดีครับ
<laughs> อันนี้ห่วงด้วยอ่ะ
<chuckles> อันนี้เหรอ
คือตัวนี้
เฮ้ยเท่ครับพี่ปุ๊ก
ซ่อนไว้ตัวนี้มันก็มีประวัติของมันจริงๆพี่ซื้อมา
ครับ
ในรักที่ญี่ปุ่นเป็นแบบร้านวินเทจชื่อดัง
ครับ
พี่ซื้อมา10,000 กว่าบาทแต่พี่ปล่อยในราคา 4,000
เป็นสภาพนี้ตั้งแต่แรกเลยเปล่าครับ 10,000
เป็นสภาพนี้ซึ่งไม่มีใครเก็ตกับพี่เลยก็จะมีป้ายพศ มีแบบ จำนวนปีของเขาอะค่ะว่าเป็นเสื้อทหารเรือ
อา
แบบไม่มีตะเข็บเป็นทอทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านการใช้งานจริง
อา จริงๆผมชอบนะพี่ปุ๊กเสื้อทหารอะผมเป็นคนชอบเสื้อทหารเรือทหารอากาศไอ้พวกที่แบบว่าพวกแบบว่าผ้าบางๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮมันสวยมากแล้วผมเข้าใจพี่นะว่า
ค่ะ ผ้าบางๆเข้าใจพี่ใช่ไหม
ทำไมพี่ ผมเข้าใจครับผมเข้าใจ พี่ปุ๊กครับแล้วไอ้ตลาดอันเนี้ยครับมันจะเปิดถึงเมื่อไหร่ครับถ้าเกิดสถานการณ์แบบกลับมาปกติแล้ว Hippie de Bar กลับมาเป็น Bar ได้แบบเดิมเงี้ยตลาดจะหายไปไหมครับ
คือตลาดจะหายไปใช่ค่ะถ้าเรากลับมาเปิดเป็นปกติได้แต่ว่าพี่ปุ๊กเนี่ยขายเสื้อผ้าใน
ครับ
IG อยู่แล้ว
อืม
ช่องทางเดียวเลยก็คือ Instagram hippie80s
ครับ
คือ
Hippie 80S
ลูกค้าก็ตามไปช้อปปิ้งต่อได้ใน
ครับ
IG ค่ะ
ก็เชื่อว่าทุกๆอย่างตอนนี้ฮะสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือคำพูดดีๆแล้วก็กำลังใจดีๆครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่ปุ๊กครับฝากถึงเพื่อนๆผู้ประกอบการร้านเหล้าร้าน Bar ที่เป็นโซนแรกๆที่ถูกปิดหรือว่าอาชีพอื่นๆที่ได้ผลกระทบว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงต่อไปแล้วเราจะอยู่รอดยังไงแบบในสถานการณ์แบบนี้ครับ
อ๋อ ก็ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนแล้วก็เริ่มมองไปน้องๆที่รู้จักว่าใครเดือดร้อนบ้างให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ฝากถึงทางบ้านหรือคนอื่นที่แบบอย่าไปท้อค่ะเรามีวิธีคิดหลายๆอย่างเรามองดูรอบตัวเราว่าเรามีอะไรเรามีความสามารถอะไรเรามีช่องทางไหนเราก็พยายามลุกให้ไวที่สุด
อืมโอ้โฮชอบคำนี้ครับลุกให้ไวที่สุด
ค่ะลุกให้ไวที่สุดค่ะแล้วก็มีความสุขสนุกกับมันได้เล็กๆน้อยๆเอาไว้ก่อน
ใช่ครับผม
เอาไว้ก่อน <laughs> อย่าไปท้อ
<chuckles> แค่เสื้อผ้านะก็ทำให้แบบว่าเราสนุกกับมันได้มากขึ้น่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุ๊กมากครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนของผมวันนี้เบสซี่ไปเปลี่ยนลุคในร้านหน่อยครับว่ามีเสื้อผ้าหรือ
ใช ค่ะ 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 ค่ะ
item อันไหนแบบทำให้เธอเป็นสาวฮิปปี้ได้บ้างครับ
ได้ค่ะ
ครับ <laughs> สวยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเบสลองเดินดูก่อนรอบนึงแล้ว
อืม คือเสื้อผ้าเยอะมากนะแล้วก็แบบว่ามีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าจานชามอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจะได้เจาะลึกไปพร้อมกันว่าเฮ้ยมันมีแบบไหนบ้าง
ได้ไป
ไป เฮ้ยแต่นี่เมื่อกี้แอบคุยกับพี่ปุ๊กว่าทางร้านอ่ะมีเป็นเสื้อแบบสุดเท่ exclusive แล้วก็คุณภาพแบบเฟี้ยวมากก็เป็นเสื้อผ้าที่ทางร้านเนี่ยทำมาในช่วงนี้ที่กำลังแบบเปิดเป็น
เออ
flea market ฮะก็
600 บาทนะคะหน้าร้านแต่ว่าถ้าในออนไลน์ก็800
600 ใช่ปะอ๋อ
บาทป่ะ
800ก็จริงๆแล้วเสื้อเนี่ยถ้าเกิดคนที่เล่นอ่ะจะรู้ฮะเพราะว่าเสื้อตัวนี้เป็นผ้าบางบางมาก เป็นผ้าบางที่เอามาจากอเมริกานำเข้าก็ถ้าใครชอบนะใครชอบผ้าบางๆแล้วก็สกรีนสวยๆเนี่ย มาซื้อกันครับอุดหนุนทางร้านเฮ้ยนี่สวยเนี่ยสวยปะ
เออน่ารักดี
พาด้ากี่บาท 5,900 บาทมีหลายแบบมีหลายทรงเนี่ยมีกระเป๋าเล็กกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยอันเนี้ยโอ้โหดูดิ
ถ้าอย่างใบนี้ก็คือ5,900 เออน่ารักดีนะ
อ๋อ เออโหเรียบร้อยซื้อแต่เรามีงบแค่ 2,000 ไง
น่ารัก เออ เฮ้ยผู้ชายคือแบบ
เออที่ข้างบนก็โอเคนะ
เออ
นี่ก็เป็น ผีเสื้อราตรี
ไปกับแสงสีอะไร <chuckles>
ไปกับแสงสี ก็นี่ครับเสื้อ Floyd Mayweather เจอกับแมนนี่ปาเกียวครับ300 บาทถ้าใครชอบก็มาโดนได้
อืม เออรองเท้าผู้ชายได้นะการใส่ปะ
ผู้ชายก็ได้อยู่อันนี้ไม่ไหวนะแต่อันนี้ยังพอไปได้อยู่
<chuckles> อันสีทองสีทองสีทองเหมาะอยู่
มี Converse โห
ใส่ทีเด่นเลยอะเออ
<laughs> มีเสื้อแบ็คพิงค์ด้วย
เออเท่าไหร่ไม่รู้นะ
เสื้อ ไม่รู้เหมือนกัน
เหมาะอยู่เหมาะอยู่เหมาะอยู่
ลิซ่าไม่ได้วันนี้มาฮิปปี้เบสเราจะมาเป็นแบบ street ไม่ได้
เอาเหรอเอาเหรอ ไม่ได้เหรอ นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็ยังมีสร้อยด้วยนะกาสร้อยแหวนกำไลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มี ใช่เป็นพวกเครื่องเงินทั้งหลาย
น่ารักดี
แล้วก็โหดด้วยนะเนี่ย
<chuckles> เหมาะกับเราเหมาะกับเรา น่ารัก
มีเป็นจานชาม
เครื่องครัวก็มีนะคะมีเป็นพวกจานชามน่ารักมากเหมือนกัน
ใบละไม่แพง200กว่าบาทใครที่ชื่นชอบแบบสายทำอาหารอย่างเงี้ยอยากจะเปลี่ยนจานก็ลองดู
อืมได้
แต่ว่าจริงๆอ่ะที่บอกตอนแรกว่าจะจับเบสแปลงโฉมอ่ะตอนนี้กันอ่ะมีชุดที่เล็งไว้แล้วเดี๋ยว
ไปดู ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหม นี่เลยตัวนี้
ไหน เดี๋ยว
ฮิปปี้เขาจะต้องแบบว่า colorful หน่อยๆแบบ
ต้องเด่นเด่นปะ อ่าต้องเด่นเด่นไว้ก่อน
มองเห็นถึงความเป็นสีสันอย่างเงี้ย
อืม
สีสันของชีวิต
จะใส่ได้ไหม
อันนี้ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะเผื่อมีแบบแฟนคลับฮิปปี้ตัวจริงว่า มา complain ว่ามันคืออะไรจริงๆที่เข้าใจแบบตื้นๆก็คือแต่งชุดแบบสีสันอะ
ใช่
แสดงออกถึงแบบอเมริกันชนอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบอิสระเสรีนอกกรอบไม่ได้แต่งตัวแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยน่าจะเป็นพวกอะไรที่มันแบบเป็นสีสันหน่อยๆ
แบบจี๊ดจ๊าดหน่อยปะ
หรือว่าถ้าเป็นกางเกงยีนก็เป็นแบบขาบานๆแล้วก็มีสีๆข้างล่างอย่างเงี้ยเสื้อก็จะเป็นเสื้อฟิตๆยุค60อย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเริ่มมาเหมือนประมาณแบบ
อ๋อ
สงครามเวียดนามอ่ะช่วง60อะไรเงี้ยนะเบสพวกคนมันก็แบบเบื่อสงครามอ่ะแล้วก็แบบไปเป็นแบบฮิปปี้เสรีชนกันอะไรเงี้ยนี่จริงๆชอบตัวนี้ เพราะว่าตรงตามคอนเซปต์อยู่แบบว่ามีหนัง แล้วก็แบบขาบานๆกางเกงแบบเนี้ยเวลาใส่อะเบสถือให้แป๊บนึงตะเข็บข้างๆของมันอ่ะมันจะออกมาแบบ
อ่ะ
เป็นอย่างนี้เว้ย
เอวอาจจะหลวมไปปะนิดนึงเสื้อน่ารักอยู่นะ
นี่ เสื้อน่ารักแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ
ก็จะเป็นแบบฮิปปี้หน่อย
ได้อยู่แล้วหาแบบ
อย่างนี้เนาะ
คล้ายๆเชือกมาผูกเอวนิดนึงเนี่ยโห น่ารักเลยแล้วก็แบบว่าผมคุณก็ต้องแบบมีแบบ ยุ่งๆกว่านี้หน่อยแล้วก็มีคล้ายๆแบบผ้ามามัดนิดนึงงั้นเดี๋ยวผมขอ ล็อกชุดนี้ไว้ก่อน
อ่ะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็จริงๆอะแอบเล็งชุดแบบง่ายๆสบายๆให้เบสเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะใส่ได้ไหมอันเนี้ยโหตรงปก
ไหนไหนไหน
อันนี้สวย
อันนี้ดูน่ารักนะ
200 บาท
อันนี้ใส่กับรองเท้าบูท
มีรองเท้าบูทป่ะรองเท้าบูทหนังอ่ะสวยแต่ต้องเป็นส้นถ้ามีส้นสูงด้วยกำว่าสวย
บูทดำเหรอ มีอยู่ เออเรามี
เลยแล้วก็แบบผูกอันนี้ก็นี่ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะให้เบสลองใส่ดูก็เอาเลยตัวนี้มีราคาติดอยู่200 บาทฮะ
แน่นอนตัวนี้โดน
โดน
เฮ้ยตัวนี้กุชชี่เว้ย
สวยดีเป็นกุชชี่แบบวินเทจอะ
เออราคาเท่าไหร่เนี่ยต้องแอบไปถามพี่ปุ๊กก่อนนะเอออ่ะไปต่อไปต่อ
ใช่ เจอตัวนี้ครับ น่ารักดี
หรือแบบนี้
นี่อันนี้น่ารักอันนี้
อันนี้ไหม เอา
เอาอันไหนก็ได้เฮ้ยนี้ก็ดีนะรีวายกระโปรง กำว่าน่ารักมาก
กระโปรงสอบเหรอ
เก็บไว้ใส่ในโอกาสหน้าได้เลยอะสวย
เออน่ารักอยู่ไหนก็ไหนถือดิ
โปรงนี่ว่าเกงยีนที่บ้านอะมีแล้วกระโปรงอะไม่มีเชื่อน่ารักกระโปรงโปรงยีน นี่ฮะเมื่อกี้ไปเล็งตัวนี้เพิ่มเป็น colorful แล้วก็แบบว่ามีตุ๊กตาตรงกลางน่ารักดีและอีกอันหนึ่งเป็นกระโปรงยีนเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง
งบยังไงด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ ลองเล็งไว้ที่ทั้งหมดเนี่ยแต่งได้ประมาณ3 ลุคเดี๋ยวไปถามราคาพี่ปุ๊กก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยกี่บาท
สามลุค ได้ค่ะ
ไป
เช็คราคาฮะ
อันนี้200ค่ะ
ครับอันนี้กระโปรงยีน
อันนี้200
200
กางเกง700ค่ะ
เมื่อกี้ไปถามราคามาทั้งหมดแล้วก็เป็น กระโปรงกางเกงยีนแล้วก็เสื้อ3ตัว
ทั้งหมด2,000 บาทพอดีเลย
ใช่โอ้โห ตบมือ
<laughs> ได้สามลุคใช
ไม่น่าเชื่อว่าพอ่ดีขนาดนี้ฮะก็ได้ทั้งหมด3ลุคเลยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวให้เบสไปลองแต่งตัวแล้วส่งรูปมาให้ดู ก็วันนี้นะสนุกสนานกับตลาดนัดของ
ใช่
Hippie de Bar
ใช่ ส่วนใครที่แบบมีโอกาสได้แวะมาถนนข้าวสารนะคะ
อืม
ในช่วงโควิดนี้ก็สามารถแวะมาที่ Hippie Flea Market ตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าใครมาไม่ทันน่ะ
ใช่
ในแบบที่
ก็
Bar เปิดแล้วก็สามารถแบบ
ตามใน IG เนาะ
ตามจีได้
ก็เดี๋ยวขึ้น IG ทางร้านไว้ให้ฮะใครที่ชอบก็ไปลองดูกันได้ฮะถือว่าเป็น Bar หนึ่งที่ปรับตัวในสถานการณ์แบบนี้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็เป็นกระแสเลยฮะก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนทางบ้านแต่ละคนน่าจะมีปัญหาแบบของแต่ละคนหลากหลายรูปแบบฮะแต่เชื่อว่าขอให้เพื่อนๆแบบมีความอดทนแล้วก็สู้ต่อไปฮะเชื่อว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายโดยเร็วแล้วทุกคนก็จะกลับมามีความสุขเหมือนเดิม
ใช่ แล้วเราก็จะผ่านมันไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ <chuckles>
ใช่ครับ ก็วันนี้นะฮะทาง looks ครับผมแล้วก็เบซี่เนี่ยขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปเดินดูของในตลาดนี้เพิ่มเติมฮะก็
เพิ่มเติม อืม
ครั้งหน้านะจะไปพูดเรื่องอะไรจะไปคุยเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ด้วยครับโอเคบ๊ายบาย